พวกเกยงเชียนกันยยรงทันหดงใช้งทติเนีกจาสดนะชื่อเีงชาเเกยอดวนเนยกติงจาจะเนี่ยตายจอวินาเทียอวนสาจีมหรอาย่อเ่ยานยรู้นอนยิ่งสาเกีเอนาจีมหาอนตื้นทอกแม่จีจีเอาไปตูรอเราแต่สีสอง họ yêu cho nó chơi <laughs> ai họ yêu ý họ cháu vẫn nên chẳng chỉ đâu chỉ nè nhở ai nên sa chỉ nó nó chỉ nên luôn luôn mẹ hay để lại nó thầu bi sau đó thầu sau ai nên theo bảo hỏi tiền bị lỗ mẹ yêu chỉ cho nó nó thầu tư chỉ là quá đắt chỉ chỉ là cho họ tư thiết thầu yêu chỉ là nếu yêu mua công mua mộng mua hư hoa hư chỉ là bá yêu đau đau bảo lý cha nè nè à เจน้องนอเนเจหลวงแม่อย่าลอกเฮียเราแน่ให้เตียยอดเจ้าน้องวันที่อีมุจวันที่เจีลูกเก่าอีลีอ่ะลูกเก่าอีิสราเอเนาะเจย๊น้องว่าหลวงแม่อย่าอ้วลุ่มบุญกฐินยอดเจ้าดาหลวงแม่รู้เฉวันดาจังหวัดสุรินทร์อภาคอีสานอ่าด่าเต่เช้าท้ายเนาะเต่เช้าท้ายเดอภาคอีสานว่าหลวงแม่มูขอซื้อรู้เฉวียนว่าหลวงแม่เจ้าแน่ไปฉีดจอมหลอมล้นนู่นตอนนั้นเถียฉีดเจ้าทุษะจะจงเก่าตอนเนาะ เนื้อดาวด่าหลวงแม่รู้เจวันดาเนาะเจประโยชน์ทอดกะทินเราเชื่อเป้โอ้ยต้องพลีล่อล้อเนื้อเจาวันที่จวันที่อีหมดเจ้าเจวันที่จีลูกเก่าอีหลินเต๋อเป้หมูทอดกะทินเนื้อดาวด่ารู้วันดาอ๋อเนาเจวันดารู้เจวันดาเนาะเจหลวงแม่ยอดทำบุญได้ชีเทสได้ชีหลวงแม่ยอดทอดกะทินลิจ่ามั่วได้ชีเทสได้ชีเนาะเจในหลอมลงหลวงแม่หายเอ๋หลวงแม่หายตาเนาะเจในเทียงกืเชียเอเน่ใตูตื้ ย่อเถียนในสาลอ้บ้านกงท่าหลงแม่จีจอมหล่อนอ่ะเนี่ยจรงดาลุเฉวานนะนอเจเนเธอร์ปอกาหลอกกงแล้เท่าหลวงแม่จีเนอะอ่าขอที่อีเดาเกตทำบุญนียตรดาลุวัดนาสุรินดานอเจวาหลวงแม่ยอดจีรู้น้อยเน่ยรู้นอยอยู่รู้พระธาตุพระอรหันเนี่รู้พระธาตุพระอรหันอัวเจ้าอีหลวงแม่ตื้อหล่อหายเกตื้อมัวเป้อีที่วอ่ากู đẹp cho mong li <laughs> à cho mong li nên giờ chín giờ nhớ thái nó giờ thay tao Iran cho lọ qua đi nó แต่สีรู้ใจดีนอะเนายใยู่สีจ้าประมาณออหาเป้ร้านเนี่ยมาเที่วรีอวาเตียใช้ดีนาะใจแม่เม่แต่สีขอเจงเที่ยวหนึ่งล้ลอเหงเนะนึ่งยิ่งลอเก้อเชียเกอเนาะเจีประมาณออหาเป้ร้านเทียีอวดเตจะย้องเก่าดีเนาะเจาเกาตื้อถวายเตาอีร้านตัวเหล่าเจ้ไปตื้อปีมวนวเตาอัวเตาขอเอออาชีตุง คารละชีขอที่อีเขานอแล้เจ้าขอนเจเป้ตต่ออ่อยู่ก่อช่างอัวกอขอนอหมันเจ้าขอเสาไงย่อเอวอรู้ห้องนงย่อเจเป้ตต่อยัวอวลินเตออันนี้ขอเนียนะเจเป้ยังเจ้ารอสีเจ้ารออัวเจ้าขอเขาหรือนอแต่ชียอวีให้เยเป้เมื่ออีทุช่างซื้อเจตุช่างแต่มัวน้านอ่เจชัวเปชัวเปว่ารู้เฉวัดว่ากูยงีเป้ตุมหลอนลอยอ จชัวจอมหล่อเป๊ะเจกเขียนมอ้วนอ่ะน้องมิจิเจีนหหล่อเป๊น้อจชอบหล่อเป๊ะต่อยมูปีอ้วนสีไอ้รเจดีเทียจังอวนชิต่อเต่ายเจตาต่อยอ้วนสีเจว่าชงนอเนาะเจกูอ่าสารเียตัวเจ้าศรัทธาอยงตัวเจ้าศรัทธาเราวรูเจดีอรหันนอเนาะเจอีล้านเนอะตัวตัวเจ้าศรัทธาล่ออีล้านเราชิเน่ปัเราลิเน่รู้ชอบมั่วเราโมวรู้เจดีนอมบุญกะถิ่นเนาะเราด ขอที S <S ่อ mm ้อจนสีเจียขอนเนอะาขอนอนเนอะเจียขอชื่ยโนเนอะเจียเน่เน่แต่เราเป๊ะมงเจีเป๊จบอกก้าฮูอย่าแชินอเนืยอรู้เยรู้ธรรมจักรนายะรู้ธรรมจักรเนาะเจี๊เนารู้ว่าพลังว่าท่าบ้านสมหล่อหายเกี่ยบบ้นสมหล่อเจ้รู้เจรู้พลังแต่กีเกี่ยต้นดตกกาเนาะเจนื้กีนะเะนื้กีกีอย่ารู้ราเชนะยออ่อเนื้อจนแถวบ้านสมหล่อเราเานายะอ่าเจแล้วหู้เดียรู้ธรรมจักรนาย่ะอ่า เจกูตัวไปตั journey, death, and and 拜拜่ฉ so no ีดต้าตุมหลอลหลอดเราไปลู้วัดไปเชียงของว่ากูย้อนแล่อหลอเจที่นอเจนดาไปลูวันดาจังหวัดสุรินทร์นะเจไปหยดฉีลูนอนอะลูนอหัวใจทำมาจากตาฉีไปฉีลูกทำมาจากว่าลอชับเราเนาอเาหองเียเต้นอฉีต้าม้วนืี่ฉีดวยลูกหลอมเบาลีนอนะอ่าแล้วฉีเราเวาจะฉีเชียรีประมาณรีชีเมนเต้นดาเสียอ่ะอ่าตาฉีไปลูนอเจเชียอชับเราขนอหมู่จนดูผู้สวนอนเนาะเจเชียเปล่าเจ้าเมเนอะ เราเจ้าเม็ดเจว่รู้รู้ว่าวงอย่างขนมาเป๊ว่าตลูกโครงลีนอะสอมาเต้อฉีตตะว่ารู้ว่าวงลีนอเจว่ารู้ว่าวงลีนอเนาะเจรู้ว่าว่องสูลว่าวงเจขอช่สิ่งแต่นอนมันต่อเสานอนเสจเก่ายีเมตดเนาะอ่างเจขอนอต่อนนอะเจเก่ายีเมตรเจรู้ว่าวงกลมกลมเเค่งลีนอรงกับรู้ล้อเชนเนาเจเก่ายีเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางลีนแตเนาะ จสันออนอนะเจหรือน้องกูอยากไวจอมหลอแม่ๆจะหอกนกปูกะหอกนอกมมมัวจเทมื้อฉี่ยอกอ่าชากิงกะหอกนอชากิงกะหอกนอะเจตินเปตตกอตตาเพดานอนเทู่กําเบื้องกอนเทอขอจงขอใจเจ้าอยู่เปงก็จนะชาอนนะเปปี้วสันทีนมสันทีอมสันทีเปนยอเจเปปี้อน chơi <laughs> ở sân không có hậu non nó chơi thiết thiết chơi nữa lót lót đặt đá nữa nó quay lú hóng lót lót đặt đá hiện chơi yo qua chỉ chấm lò nó giờ yo chỉ chấm nó chơi một cho cho hậu non đó à chỉ nó cho một cho cho hậu non thầu tiệp bé tao lú hóng nó chơi rong nó bé giờ lú keng li nó bé giờ cho tan thôi bé cho chỉ tụm lọ nó cho hậu non เจย์ลินดาวนนาเจลู้นอนเเปยยิงอยู่วะลู้นอนนาเจต่สินอเปทอดกระถินนอนนาเจเป้ยหยดเป้ยเชิญเจ้าาเจ้ภาพเจ้าศรัทธาตูประธานรอย่าอีล้านเทียบตุลองลอเจย์ยาอีแสนยาเก่าเล่งเทียวอีวาเทียบว่ตามกำลังศรัทธาเราฉันเราอยู่รู้ชอบมั่วเหรอเจชงนอนนาเจเปทอดกระถินดัสุลินนาเจลู้นอนเป้ต้องการสมัคร่ ตุประธา,านรออีล้านลู้นอประธานรออีล้านอีแสนเทียอีว่ารอมุเต้า์หอยเตียอ้วนแตาลู้จัเจ็บไปอะย่อวอ้อขอเชิญนอนอีสิวะเน,นาะ จะขอนอรอ่เป๊ะวัวลุ่มบุญกระถินเปเชียงรายเปนอต้าเจเปย์หย่มุปปิวัวขอโน่ลราวัวลุ่นอเทียวัวลุ่นอเหล่าเนอลุ่นอเจเหล่าตดต่ออ้วนดาวตาชิลุ่นอเจตดต่ออย่มุปปิวัวเชียงนอยะวัวเชงเชงนอลุ่ลุ่ขอาก้าเจเปตวัวเต้าต้าเล่าชวขอนอเล่าเสาเนออาเจไปย์หมุปิวัวลุเจดีลชิยลุ่ปถั่วนอเยาะก็เต เจรเน่งตื้อเนส่าเดียเนส่าล่งกงดาหลวงแม่ว่าประธานเตารู้ไปถั่วนอเนส่าล่งกงดาหลวงแม่ว่าประธานเตาู้ว่าธรรมจักนอจไจอีล้านจไฮอีแสนอีหวาเราชียร์ไปเจอเหลาเตาขอนอยเปหยวมาวมบุญกระถินมูทำบุญกระถินยอดตอนนวันที่ชี้ลูกเก่าอีหลินดูนเตาเจไปโยดเจ้าเหลาอว่าจงพรีลอดจังด่าล้เฉวันดัสุลีเนาะะ จนจีนเตายอจนจีนเตาเจอชื ic, ่อเสงชัานงนอหลวงแม่ย่รอหาเคลียรเน่ฉันเาน้เจยยอดหลงแม่ตาต่อหยจ้อแน่ฉันเาไปหลอีจอมหอรงอยาีนเคียนะจอมหอจงรีนอนะเจแล้วหัวเตียพระแก้วจักรพรรดินะอ่พระแก้วจักรพรรดินะเจีอเตียจักรพรรดินะเจเนนหนาจอเอติชอจ้าเอม่วเกหมอหนอมั่ว เย่ยอดเจค้อนยี่หนอนะนายเอ่อยี่ยมหล่อแต่ชิมหล่อนะเจค้อนยี่หนอนะนายอ่าวันซื้อนายรอดเดียจากกะพรดเนาะเจเนื้อชายเต no ัาเดียยวันซ ch ื out, er. e ้อแต่ชีเนื้อเชื่อตัววันซื้อวันนึกกาเป้อีลูเตเคอเซอเนื้อตัววันซื้อวันนึกกาตันทอรุ่นดู่นอนะนาย่อแล้วเดียจักรพรรดิของจักรวาลนะนายอ่อ เจนิกาตันทอว่าลูลุ้นตู้ลอตั้นทอดหุ่ที่ชินนะเนอะเจลิหูแต่พระแก้วจักรพรรดิเจเจพระแก้วจักรพรรดินอนเจหนึงมั่วคือฉีลอมั่วยอลอมั่วเงี้ยมั่วเสียมั่วตุมาตุเคมั่วช่วจัาช่วยาจะร้องเราโมเออเราโมว่าป้าเที่ยวเราโมเชิญเราโมกาเนื้อเนาะอ่ะ เจ้เถาเตียอยู่ย่าอีู้มียแหงลีนนนะเจอยู่รู้คือฉีชิรอลอแต่ฉีเถาเตียก็ถวายตอนอีเขอเงียหมดฉีตอนอีทุมหล่อแก้วจักรพรดิลินน em muốn thờ vải trong thờ văn giống nó là lúc sạch sạch nào lúc xuống là cho một cho cho ít khó mua mua cho tính tỉa em muốn có lúc nhớ họ lúc cám lỏ nó em có thể có chuyển nên có thể mi mình nhỏ cháu trong bút đó có nó kể nửa cha tao có sáng chu bì có mơ hư hư chỉ có có tốn chu chu bì lăng เมื่อพลังจักระพัดเมื่อหือฉีหนอหือฉีเจอจาเตาก็ได้ป้อยออกกงจาเตาก็เจนแหงได้เตมีตัวมีหนวก็รอมูเตาเจาะเกรงเกดาวเกหูลอมูเตาเจาเกมื่อเย่งเมื่อหืดควมเมื่อหือฉีมั่วตุ่มาตุ่มแคว่าหนอว่าเจอ ก็สามารถว่าม่วแก้วสารพัดนึกไอ้ก,ก็สาดาชีรอหนึก,ตตก,ก,กเตา,าตระเชยสาก็รู้ฉีลอก็อวยัดตือเหลอมอตุปาตุเชลสงการเนาออะเจตมตเต,มมตชชัวเตหนอนตชชือลวดเทียนเหนียดถวาไหวตูพระแก้วจัก,กรพรรดิเนาออะ เจออลินดานุองนอกูที่ลวรอเหยาวแน่เดออเป้ลจีตัวพระแก้วจักรพรรดิโอเคอยาตารรอกูยิ่งเหยาวแน่ไปยังจีมหลอนเต้าแห่งลินเดอยาเป้มองจีมหลอนเต้าชอบเปล่ารินเดอยาปรากฏการว่ ลอชเปล่าแต่ไป้หายเน่งมองยอกกูลอดกูยิ่งจเสียชอปล่าลียตียอ่อีจอมปูเกรู้านเจเปจอมงจอมเบจชาเจอดิจเจอเลอเจปชิมหลอนเดาที่ตีวลีอรู้จลอชบเปาลอป้าลอเช้ลองาเตาเปแต่น้องนอนเนี่ยอาจจะอ่าแตู่้กูป่อหล่ะหายเียหนึ่งรู้เน่งจดสาลิจาตตูกูจัปอจ้งไเียออหน่งเกจสาาตชวัวตเจยูิ่งก้้าละ you <laughs> đã chỉ có khi đâu nay hai tia là tỏ trí trong cầu trong tận đây nay bỏ hai tia khó bé u nó nửa trong chắp đầu nửa lọt sau tàu bé nay chạy neng nửa lọt sau tàu bé hải neng mông nửa lót sau tàu luôn nó có mò kẻ vạ men chắp đầu tàu mù dù ấy khó chơi cá sửa chơi vạ khó đâu bé sửa đầu à nay ấy khó nhẹ nay mua sửa ta ta là sư nay mua cho lót chỉ tàu ấy thương lọ cho lót u con u mông bút rồi nay sửa đầu giờ cho kẻ bé ติ่งย้อนอยตัมั่วแยงจหตัวมั่วมงตัมั่วแย่งใจะตัว่อลอตัวห้อขีลอตูนต่าเทลีแย่งชอวยจ๋าชอวยยายาแก่งดวแย่งเรอเทลีแย่งอัวได้ชีลอเทอเต่าเนี่ยเสียเรอเทลี้วนเนึ่งเคตูมาตูเคเรอเทลีมัวจงอัวอยากตอเทลีอวเต่าเยลินเตาเป้ติ่งย้อนชวนชาวจอมมองยงชวนชาวลู่ห้ขี่ลอซือ đi lên tàu bay ở ô lixa, bay trong mong theo rong, bay lũ hươu chỉ theo lò, bay ở ô lixa, bay theo liều hai bay yin ô tau, hai mong yin tau. Vì hai tiều cúu ưa ô bay lũ chong hai mong tham bun heng chim non đau chắp sai hai tiều, bay tua o tô, bay nyu, i o nyu, ở bé thùng là bé thứ uổng tàu, nó bé mua trở nhiên <Nhạc> cho nó chìm nó, ai gọi là sau công sau mộng tàu bé, bé nó chơi cho kẻ tua chơi tua chú, bé nó ô công ô mộng nó bé, kẻ bé cho kẻ nửa ca sĩ rồi rồi vạn minh rồi rồi, bé mua khó kẻ đó chỉ là uổng tàu rồi rồi sau bé đâu เาลินเตอร์เยอะก็ยีอีตู่ก็สาวหลอฉีจอพระแก้วจักรพรรดินอก็รอติดต่อต่หลวงแม่เตาแต่หลวงแม่รูปเฟซบุ๊กแม่ฉีกาเลียหลวงแม่จงเช็ดต่อใจท่าแต่ยอีจงมองอีจงเนื้อสีกูติ้นใจจาทงการดูน้องนอก็สายเตียโอเคเยีลีกุศารแต่หลวงแม่ฉีตุ่มหลอนอ๋อเอหลวงแม่เม่เจ้ายมจอดันแต่ขอเที่มั่วฮหือฉีมั่วกูเที่กูเจ๋งเหงุ้งเบจจอดันแต่ตกคามหลอเอสวดมนต์ใช้กล้องใช้หม่องอ้วกเก๋จงปูแต่กูเที่ยกูเา ua khả nó chỉ có tịt tỏ trao Long mẹ tàu Ý nó chỉ cho bé cho phá tay thái <laughs> nữa Bé cho phá thái à, Nhé thái nó chỉ cho bé cho là xì cho bé vàng ta bé cho thái nó chị và mẹ cả môn chỉ bóng cây là dọ Chỉ cho và ít phá dọ tay ý phá đô la nữa phá đô la tàu bé cho phá nữa à bé cho phá mẹ, à, vì à nè sa ít phá đô la chế to ít thùng lọ tàu nữa à cô sĩ quá ít phá đô la chế hơn nên cầu chú khuôn, khôn à uh, thật ra bé cháu vậy mà uh, bé cháu phá chế bé và lo hàn trâu nên cầu chú chế chỉ cho ít pha thế bé cháu bao đòn vậy à ít pha thế bé cháu bao đòn đó nó chế tàu à ít thùng lọ này vậy mà uh, tàu ít thùng lọ

chị hỏi <laughs> tiền nè lên thứ nè họ xả lọ cồn thôi Lòng mẹ uo chấm no này chị ít tôi giờ ít phá rồi ít phá lão cháu đòn bé cháu đòn tớ nhẹ cái nhẹ bóng gầy nè là cổng cho lũng mẹ tàu khỏi nó nhé mẹ cả hay sao rồi tớ thái cho phá nha, thái giờ nha, lo nè họ mà cho muốn tàu nha, em lo sẽ nửa đi trả thế nè nhớ lũ tế chào tư nó chế nè họ mà mua cho muốn tàu trong tàu, lũ tế chào tàu, rồi hay nè và cho muốn ở thái cho phá cho đi trả nữa giờ đèn neon thưa, neon sàn thôi. lúc mẹ chỉ cho em lò nôi ạ. Ống neon lồng thôi. mẹ tao sưởng nôi mà. lúc mẹ ô cho em Cho kéo chắc gấp hát nôi mà. Chứ số kéo hàng nữa. hỏi tiệt. mẹ lao sưởng nè. Bé ô kéo lăn lò đi Em tàu xì nữa. เจี๋ยวนอนเจี๋ยหลวงแม่เราเหยาแน่เป๊ะโอ้จอมหลอนนอที่เจอมหลนอนมาหลวงแม่อย่าโจอ้วกขอชาเจ้าอ้อตัวแต่ชีหลวงแม่สายเดียจากชิมวันหนึ่งโอเจ้าศรัทธาตานะเจี๋ยหลวงแม่ที่รีอ้วเป๊ะเจ้าชีตัวอันเดีย哟 chị thầu bé qua tao chọn lò nó lỡ nó bé dùng cho hậu lúc no nó cho hậu lúc trẻ nó qua lúc nó tiệt tiệt mót cho hậu nó chị dùng mót cho lúc kéo cho cặp anh đỡ cho tí bây giờ dùng cho hậu em có sao con sao muốn sao hư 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 chị tôi mua có bé qua lúc tham chặt non to em có lúc đa lúc chọn đa lúc tham nó nhớ chọn no nó นึ่งม้วนตอยหร่าวสีเนาะนึ่งม้วนตอยหร่าวสีอีสีนอเนาะเจออ่าม้วนตอยหร่าวสีอ่ะเจสีม้วนสีจัวอ่ะสีจัวสีเสียอ่ะอ่าเนาสีม่วงสีเสียสีป้ายแยงเท่านอสีเสียเจ้ายอนายอสีว่าได้อ่ะอ่าเนาสีของดูอ่ะสีเสียของดูอ่านายอสีป้ายแยงเท่าสูยอ่ะเนาะเจนหนึ่งม้านตะไหร่ดาสีที่มาของนอแต่หลงเฉยเลย ม้วดจ้าตัวยางรอจีจีสื่อจ้าสีนะครับแต่ชีหลงแม่ชีอยู่วันชีอยู่สีดูเท่าชีอยู่สีเลี้ยวีเดาขอเดียหลงแม่เจหลงแม่จีเนียจีเนียมหลอดสีดูเท่าเนาะหลอดสีเลี้ยเจหลงแม่ชีชัวเนียหลงแม่รู้สึกแต่ออสสีนอนเจน๋ยเนื้อชีชวโอเคเดาหลงแม่นะเจหลงแม่จีจีอ่าจีเ่งียวออสสีเนาะ เจ้หลวงแม่อยู่ว่าท่านทอาเจาะสีสินจ้วสีเสียสีป้าย้งเราหมดเจาะสีเสียเจ้าเราหมดเจาสีด้าเราหมดเจาสีอ๋อมอวสีเดาอย่างเทียบมอวสีเดาเทียเนอะเทียบว่ามอเจาะสีเสียของดูนาเทียนะเนอเสียของดูเสียท้องฟ้านะอย่างเจ้าว่าหลวงแม่ว่าว่าท่านทอเจ้าเจ้าสีนะเจ้าสีโดยประมาณ chê chom lò no nó no chê lũng mẹ pi chỉ tăng nó no mùa lũng mẹ tứ sang lũng ngàn mà lại tứ wa tao chom lò tiệt ta nha. chỉ cho tiệt chẳng nhớ tao tiệt ta cho tao ngàn vì khó tiệt mẹ tỉnh chia còn xa tôi mẹ nhớ cho khi nên gạo xa nên gì đó mẹ đã vạn xa chom tôi tôi mẹ mà li, nên gạo gì gạo tao em mà tôi xin เริมจอมหอนาจอต่อโรงงานละเสื้อเลืยิ่งอัวเตา่าเจอนมาเชียเปอวเปออหลวงแม่สร้างโรงงานอวซะเนาะอ้าสร้างโรงงานอวเจรมาเท่าตัวเสอจอนเนาเจอีทูเนาเจน้อลอกเคียเาอวกเคีอยากตี้นให้เงาะอาเชี่เจแต่ตแม่แมอออีทูเปวาเราเชี่ยเเปเจ้าผาเนาะนาเจ้อลอกเคอีอยากเปตีนเเนาะอ่าเจออนื้อลูกเขาเจ้านาเจยง ไปเจ้านิวนะยากไปเจ้านิ้วนะเจรรวไอ้ยาตินึ่งตะสีจอต้นึงเอนเจะช่วอแหงนะเจนเงเอลอไอ้อยาตินึงเชเชียนะลูฐานนอเจเชเชียอยู่เสานอเจจังเชียชาอยู่ตอเฮานะอเจว่าจมหรอนยอดจมหอหลงแม่ตาต่อย่าอวดต่อไปนอเนะ จะเห็นแน่ดิงตื้อแน่สาใจลูกขื่อขี่ม่วเงียบรวนู่ลูกขื่อฉีหน่อกื่อฉีจื้อลื่อฉีเจ้าเจแน่สาใจลูกขื่อขีรงเราเช้ก้องเช้มองเราเช้าว่าขื่อฉี่ปุ๊ดเอาแน่เทนแน่เจนแน่เต็มมืตู้ม่หัวเราหมดจงแน่อีฉีแนงซื้ออยู่ฉีเดาจานเดายาหน้าตาฉีตาอยู่ตาปอเจตาอยู่อาชีตาได้ฉีอยู่ม้อฉีเต็มหล่อนอเจียหรือน้องฉีม้ออยู่แหละเราจอมหล่อนเยี่งหั่งเงยอ có nhớ ya chén nó là lúc hứa chỉ là cháu có Lưu nón có một trong đôi chén lẩu nó là mua cho con cho mộng cho hứa hoa hứa chỉ trong nó cháu có một trong đôi phá lừa tiệt đôi lưu luôn đu หรือ us น้องอยู่ตะการหล่อยู่ดัวหร่ออยู่เที่ยฉีสอนแง่หวีเตียอยู่จีเต้มหลอมม้วหืขีนอนหลอดเช้าหืขีเตีอยู่หลักในท้องนี้นอต่ออยู่ตะสอนแง่อยู่รุ่นแ่งชิมูชิรออยู่ว่าไดชีเราว่าชีเตาอยู่รีว่าหืขีเกเกยู่ว่าชีเราจะขอป้องขอจีเตาอยู่ชีม้วหมงรีรุ่เตื้อยู่จีเตียวเจงอว่ดัวเต้นอนหลอดดัวรีอยู่รู้หืขีเทีย่ปป้องกาเที่ยวว่าจีเตียวจเล่นเตาน้องนอน 又到了子宫、子宫、子 <noise> 宫，融入到了子宫咯。记得周末去喝去体，体出查出牙膏，又如何去咯？炒油头就我弄，炒油蛋米都米尿拉没不成。 Chào tan cho dù ta sẽ lên sáng giữa hồ thế thì à lử nấu chỉ mua dù lão nó là dù một tàu đó luôn đồ dùng lử nó cho cá lò nó dù thiết tàu đen tàu đen tàu dùng dù chỉ thiết lý lò dù thiết tàu lò ý cho tiến hành trang trẻ ý cho tiến hành mua rau mua nha ý cho tiến hành mua hư hoa hư chỉ mua cái trơ cái trẻ cái bao cái cẩu mua tủ lú ba thiết cho cho cái trơ gì จะยอเล่นเต่าน้องนอหลวงแม่ทิรีลอยเหย่แน่เยอแน่เล่งตื้อในสารเธาหลวงแม่ฉีจอมหลอนอติดต่อเธาหลวงแม่เต่าตั้งแต่น้องนอเหรอติดต่อเธาหลวงแม่เต่านะตั้งแต่น้องนอหลวงแม่หย่อนลอยฉีจอมหลอนอเจาะเป๊ะเจ้าฉีตู่แต่ฉีนอเตื้อมเจ้าภาพจ้องฉีตู่เหรอเจ้าเป๊ะเจ้าตูเกีอซึ่สเนอเอ้เยอแน่เล่งตื้อในสศาลว่าอินเต่าเป๊ะเจ้าเล่งเต่าเหรอเป๊ะเจ้าตู่เล่งล้นูัอว่ตาต่อยว่าหอหมด ต่อใจเจ้าเก๋ยจงเจ้าเก๋ยมัวน,น,นูนอเน่เราหมดต่อใจตอเตาเป๊เจ้าเร่งสีนอมูอ่อฉัวน้องนอมดจันจวันที่ชจี้หรือลูรีเนเอไอจับจงองเตานะเป๊ัวปเป๊เจ้าตัวละซื้อยาเล่งตืออัวเจีม่ามาชายชใจเพื่อเจีหนึ่งปูหละเ,นเนจีนจิเตา ถ้าชุตาลินาตเราไปเจอเดี๋ยวแม่ย่ลูกุีเล่นกูสาว่าไปดูแก่ปวดตัวก็ุยเล่งไม่ใชาสกุว่าชา瞎度เก่หนอเรายังตัวตันท้อเล้งดี好我们得去走我们得เล่งดี好我搞ว走我搞เล่งดีห就好去去ตาอ้ยาลินโตนะไอ้ตัว好走หนึ้งอีเล่งหนึ่งมอเแี่ตันท้อเหล่านั่นเรากูยากหนึ่งลีก็หมองจะอียาลีเราอีได้ว่าจะลูกแก้วนายอ่ะ ไปโอจะลูกแก้วเจไปโอยาเซียจะ a ๋อรู้อ่าเจเอ่กูต้ชาสอซต์ารมันอีลูทีสแล้วเจชวนนังเกาลู้จังชีเต้าม่อจื้อนะยะเจแตงเสียให้เดียโอแตงเสียอยู่ท่านนังเกาลูนเด้อนะกูเดาว่าก็สวัสดีก็จะจอจีต้าเนียกูก็อยู่จอด้วยรู้สอมาเอเจเราจอเทียวแตงเสียแต่โอกะเหลียววีดอขอเดียกูต้เชื่อแล้วอ้วนเด่นๆนะกูต้เชื่อแล้วว่าชาหนองนอนะเจกูต้อต่อๆเดียย ý chuẩn mộ tư của yếu tân thôi nó chê của tư tao thôi hia nó là lơ lơ chị yếu chê của y lên yếu tân thôi nèo chê tân sếch lu kéo lơ nó nèo ยอเตียนแน่เล่งชื่อหล่อหนอวันแด่เล่งชื่อหลอปอวันแด่เจเน่จับจองวันแด่ยออ่าแน่จับจองวันแด่ยอดแน่เล่งชื่อสาหลอจีพระธาตุเจดีรูปเป็ดถั่วนอเกจีเป็ดถั่วยอดไอ้ขอก้มหมงหลอชะเปล่าแลอวยอจีลุ้ธรรมจักรนอหลอแน่กูน้องตัวเตาทำบุญตัวเตาหอยยอเตียนแน่สาจีจอพระแก้วนอนอหลอแน่เราติดต่อตาหลงแม่เตาเอขอนอเนาะเจยอขอบุญแท่ขอก้มหมงขอว่าเกจงว่าเป๋ยอดจียอดโดนด่าลวงแม่รู้จีวัดด่าจังหวัดสุรินทร์เนอง จากมหาวิชาลไรทำม,มิกรานดยายอดเจ้าวันที่อีมุสาจ้าวันที่จีลูกเก่าอีหลิตไไน,ตน,น,นตู้ไอ้เป้โยบุญกระถินเจ้าดาเนอะเจ้าเนี่ยตื่นเน่ยสาจับจองส้างพระนอหล่อ เน่เราจัดจองเตาน้องนอหลงแม่เราชาซอเคลียร์อจงนีสกุเตนี่จาเฉเโซรันเตเกจชิมหนะย้อนเนน่งนื้เนหอสาวเราเเปชิมหนอลนะเราติดตามติดต่อเตาเทียิตาลินเตานอเน่อปามแชร์ยอดเนอป้ามแชร์มูไอยอเดียจอยแล้วหอจีนียซานอะเาวจยาจอยแลเนียซอนอะแล้วหอเทีีเตาปอเตาเปาไอล้วเที่เราหลงแม่ฉีจอมอนอใช้กงใช้มงใช้หุ้คืั่ฉีเตาเฉดา và lu sha lo ta sha da nya chung no lu mẹ chi <laughs> mo cho nè ba chi mo tong tong chap lo thi a wa ba wa rong tong ya chap lo ha je tho ba cho nên gau ka yen gau gì tu ndop lúc mẹ em lông tàu cho thảo bếp qua trong bì rau ta lòn đó nó chê cho lò lọ qua chỉ lọ lọ gọi <laughs> là cho ru mua lò lò lọ lọ cho lọ ba bé họ cho những gạo cá yến lọ lọ cho chốn chỉ lúc mẹ em lông bạn nó nó chỉ nếu qua tàu bếp patim bắt tàu sai hẹn qua tí rong một tàu rong hẹn thiết đầu ta sẽ đợi tới mình tới kể mô kể nhưng tàu dùng gì สซ่จ่าโซอยาตัดต่อม้วนยอดชกโงกชมงเยอะอีอยากเก๋รงชาบเหล่าลียาลีนุ่งนอหลวงแม่หล่อชาซอลีนอเคลดเราแน่ซื้อแน่ล็งที่สาทำบุญสร้างพระนอหล่อติดต่อตัวเราหลวงแม่เตาไอ้ยอดยองอีจงเนี่ยสีกุฏิในจ่าชะดิมม้วนชิ้เห่าหมัดกะหล่อชิ้นจีดัวศาสทูเนอ